สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับวิชาประวัติศาสตร์กับคุณครูนกอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เราก็จะมาเรียนรู้ในเรื่องปฏิทินเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆยังจำได้ใช่ไหมคะ ปฏิทินหน้าตาแบบนี้เลย วันนี้เราจะเรียนรู้กันในเรื่องการนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคตินะคะ เด็กๆ เห็นหน้าปฏิทินแล้วใช่ไหมคะ ปฏิทินนี้เป็นปฏิทินพุทธศักราช 2562 ปฏิทินนี้นับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติ ถ้าเด็กๆ อยากรู้แล้วว่าการนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติเป็นยังไง เราไปเริ่มเรียนรู้กันเลยนะคะ วันเดือนปีและการนับช่วงเวลาตามปฏิทิน ใน1ปีเราก็จะแบ่งเป็น 12 เดือน วันที่ในแต่ละเดือน เราก็จะเริ่มตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่30 หรือบางเดือนก็จะเป็น 31 นะคะ ยกเว้นในเดือนกุมภาพันธ์ที่แต่ละปีจะมีวันที่ไม่เหมือนกัน บางปีก็จะมี 28 วัน หรือในบางปีก็จะมี 29 วันนั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาการนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติ เป็นการนับช่วงเวลาแบบสุริยคติ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นการนับวันเดือนปีโดยถือเอาดวงอาทิตย์เป็นหลัก คือคิดจากการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ ถ้าโลกโคจรรอบดวงอาทิตย์ครบรอบ1รอบจะเป็นเวลา1ปีพอดีนะคะเด็กๆต่อมาเราจะมาดูกันที่การนับวันตามระบบสุริยคติ เด็กๆรู้จักวันทั้ง7ใช่ไหมคะ วันที่ในปฏิทินเนี่ยแต่ละเดือนก็จะมีวันทั้งหมด7วัน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า1สัปดาห์ ก็คือ1สัปดาห์มี7วันนั่นเองนะคะเด็กๆก็จะประกอบไปด้วยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และก็วันเสาร์นะคะเด็กๆใน1สัปดาห์จะมีทั้งหมด7วัน แต่ละวันจะมีชื่อดังนี้ ปฏิทินบางฉบับนะคะ ก็จะมีอักษรย่อของวันต่างๆบอกไว้ เรามาดูที่อักษรย่ออันแรกกันเลย จะมีออ่างสระอา อันนี้เป็นอักษรย่อของวันอาทิตย์นั่นเองนะคะเด็กๆ ต่อมาจอจาน หมายถึงวันจันทร์ ออ่างตัวเดียว หมายถึงวันอังคาร พอพานตัวเดียวนะคะเด็กๆ หมายถึงวันพุธ พอพานแล้วก็รอลื้อนี่หมายถึงวันพฤหัสบดี สอศาลาหมายถึงวันศุกร์และสอเสือหมายถึงวันเสาร์นั่นเองนะคะ เด็กๆลองไปสังเกตปฏิทินที่บ้านนะคะ ถ้าเกิดเจออักษรย่อแบบนี้ เด็กๆก็จะรู้ความหมายว่า อ๋ออ่างสระอา ก็คือวันอาทิตย์นั่นเอง ต่อไปเราจะมานับเดือนตามระบบสุริยคตินะคะ การนับเดือนตามระบบสุริยคติ จะแบ่งเป็นทั้งหมด 12 เดือน ได้แก่เดือนมกราคม กุมภาพันธ์ มีนาคม เมษายน พฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม สิงหาคม กันยายน ตุลาคม พฤศจิกายน และเดือนธันวาคมนะคะเด็กๆ ซึ่งแต่ละเดือนจะมีวันหรือจำนวนวันไม่เท่ากันนะคะ เดือนที่ลงท้ายว่าคม เด็กๆลองสังเกตนะคะ เดือนมกราคม มีนาคม พฤษภาคม กรกฎาคม สิงหาคม ตุลาคม และธันวาคม จะมีจำนวนวันคือ 31 วัน แต่เดือนที่มีคำลงท้ายว่ายน เช่น เมษายน มิถุนายน กันยายน พฤศจิกายน จะมีจำนวนวันทั้งหมด 30 วันนะคะเด็กๆ อย่างที่บอกไปข้างต้นใช่ไหมคะ แต่ในเดือนกุมภาพันธ์จะมีจำนวนวันที่แตกต่างจากเพื่อน คือในแต่ละปีเดือนกุมภาพันธ์จะมีจำนวนวันไม่เท่ากัน ในบางปีก็จะมี 28 วัน หรือในบางปีก็จะมี 29 วัน วันที่มีปีที่มี 29 วันของเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็จะมา 4 ปีครั้งหนึ่งที่จะมี 29 วันนะคะเด็กๆ ต่อไปเราอาจสังเกตได้นะคะว่าเด็กๆที่คุณครูนกอธิบายไปข้างต้นว่าในเดือนที่ลงท้ายด้วยคำว่าคม ก็จะมี 31 วัน และเดือนที่ลงท้ายด้วยยนก็จะมี 30 วัน เดือนกุมภาพันธ์มี 28 วัน แต่ทุกๆ 4 ปีก็จะมี 29 วัน การนับปีตามระบบสุริยคติ ปีก็จะประกอบไปด้วยเดือนต่างๆนะคะ ทั้งหมด 12 เดือน ถ้านับวันในแต่ละเดือนรวมกันใน 1 ปีก็จะมี 365 วัน หรือในบางครั้งก็จะมี 366 วัน ถ้าปีไหนที่เดือนกุมภาพันธ์มี 29 วัน ปีนั้นก็จะมี 366 วัน การเรียนรู้เรื่องวันเดือนปีทำให้เราทราบเวลาที่จะหมุนเวียนต่อกันไปเรื่อยๆนะคะเด็กๆสำหรับวันนี้คุณนกก็จบการสอนเรื่องการนับวันเดือนปีตามระบบสุริยคติไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้คุณนกก็ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณนะคะเด็กๆที่ตั้งใจเรียนสวัสดีค่ะ